พบกับเราทีมทนายความดรกิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตีธนิพลตระปักษาทีมทนายความดรกิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเด็นทางข้อกฎหมายให้กับ ทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเ,อเรื่องของมอดกนะครับผมในหัวข้อที่ว่านะครับเมื่อลูกหนี้ตายเจ้าหนี้จะฟ้องทาย,ยาทลูกหนี้ให้รับผิดได้หรือไม่นะครับผมนี่ก็เป็นปัญหาที่น่าสนใจนะครับซึ่งการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเขาได้ถึงจะแก่ความตายไปแล้วนะฮะย่อมมีซั์มรดกตกอดแก่ทาย,ยาทนะครับและยังคงที่จะมีหนี้ที่เจ้ามรดกทิ้งไว้ ในทยายาทของเจ้ามานดาน,นนะครับจึงมีปัญหาตามมาว่าเจ้าหนี้นะครับของเจ้ามารดกเนี่ยจะฟ้องเรียกร้องให้ให้แก่ทยายาทลูกหนี้รับผิดชอบชดใช้หนี้ให้แก่เจ้ามารด์ได้เพียงใดนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาหาคําตอบจากคําถามข้างต้นกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมขออยากจะให้เราเนี่ยได้เข้าใจซะก,ก่อนว่าทรัพย์ของมารดกนะครับไม่ได้มีแต่เพียงทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงหนี้สินของเจ้ามาดกอยู่ด้วยนะครับซึ่งหนี้สินของเจ้ามาดกนั้นเนี่ยก็ถ่าพินาก็จะเป็นไปตามมตาหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับประมวลกฎหมายแพ่นและพาณิชย์นะครับต่อมาเนี่ยมีข้อพิจารณาว่าหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหวดชำระเนี่ยเจ้าหนี้สามารถที่จะฟ้องทาย,ยาทได้หรือไม่นะครับซึ่งเมื่อพิจารณาจากข้อได้จริงแล้วเนี่ยก็ได้คําตอบว่าแม้จะไม่ถึงกำหวดชำระเมื่อเจ้ามดกถึงเกี่ยวคมตตยเนี่ยหนี้ก็สามารถเรียกร้อง ที่จะเรียกร้องได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าหนี้เนี่ยสามารถฟ้องให้ทายาทเนี่ยรับผิดในหนี้ของเจ้าหลกนั้นได้นะครับถึงแม้ว่านี่ดังกล่าวเนี่ยจะยังไม่ถึง,งกำหนดชําระนะครับดังนั้นก็เลยเกิดคําถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วทายาทของเจ้ามาดลกนั้นเนี่ยลูกหนี้เนีฮยเขาจะต้องชําระแค่ไหนกันนะครับถึงจะถูกต้องนะครับซึ่ง ตามกฎหมายนะครับผมทายาทผู้ที่รับทรัพย์มรดกไปจากเจ้ามรดกเนี่ยครับหรือไม่รับทรัพย์มรดกจากเจ้ามรดกเนี่ยก็มีสิทธิที่จะถูกฟ้องคดีจากเจ้าหนี้ให้รับผิดชอบในหนี้มรดกได้นะครับผมแต่ว่าหนี้นี้นะครับจะผูกพันทายาทผู้นั้นเพียงใดเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าทายาทคนนั้นเนี่ยได้รับมรดกของเจ้ามรดกมาแค่ไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าทายาทคนนั้นเนี่ยได้รับมรดกมาเพียงหนึ่งแสนบาท แต่เจ้านี่ฟ้องให้ทายาทน่าจชอบ3ล้านบาทนะครับทายาทคนลังกก่าเนี่ยก็คงรับผิดไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ได้รับคือจํานวน100,000บาทนั่นเองนะครับส่วนอีก2ล้านเก้าทำไงนะครับส่วนอีก2ล้านเก้านั่นแนะเจ้านี่จะฟ้องไปสืบทรัพย์มรดกที่เหลือว่ามีใครได้ไปเท่าไหร่นะครับหากปรากฏว่าไปสืบหาแล้วไม่พบว่ามีทรัพย์มรดกเหลืออยู่เนี่ยก็ถือว่าขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปสืบพบพบแล้วว่า มีทายาทคนอื่นเนี่ยที่ได้รับมรดกไปเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะไปฟ้องเรียกร้องเอาจากทายาทในส่วนของคนนั้นได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยครับหากปรากฏว่าทายาทผู้นั้นเนี่ยครับไม่ได้รับทรัพย์มรดกจากเจ้ามรดกเลยเนะฮะทายาทผู้นั้นเนี่ยก็อาจจะถูกฟ้องในฐานะของทายาทของเจ้ามรดกได้นะครับและต้องรับผิดชดใช้หนี้ให้แก่เจ้านี้ตามข้อสันนั้นนะครับส่วนเจ้านี้นะครับจะมายึดทรัพย์สินของทายาทผู้นั้นโดยตรงไม่ได้นะครับผมเพราะ ทายาทคนนั้นเนี่ยไม่รับทรัพย์มรดกจากเจ้ามรดกเลยนะครับจึงไม่ต้องรับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับผมในอีกท่นานหนึ่งก็คือว่าหากว่าเจ้ามรดกคนนั้นเนี่ยไม่มีทรัพย์สินเลยนะครับทายาทก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาเข้ามาผูกพันอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าทายาททั้งหมดเนี่ยไม่มีใครที่รับมรดกเลยนะครับก็เป็นหลักเกณฑ์ทางกฎหมายในเบื้องต้นนะที่อยากจะน,นมาแชร์ให้กับทุกท่านฟันงวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะครับอยงอันนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ